ให้กินอีก ลมก็เย็นนะเปิดหน้าต่างหน้าบ้านลมเย็น เงียบเหงา ลมก็เย็นนะเปิดหน้าต่างหน้าบ้านลมเย็น
สติ๊กเหรอ
นะ
แม่เรียนเนี้ยสติ๊กเหรอ
อะไรมีหน้าสติ๊กคืออะไร
แม่เรียนเหรอ
เออ ไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะ คงจะฉลองกันอยู่แถวเนี้ยแหละ เลาะๆบ้านเลาะกันนวลนี่แหละ ไม่ไปไหนไกล ดูตรงอื่นอีกสิ มีอะไรให้กินอีก เงียบ หมดขึ้นเสียง พ่อทำอะไรหรอ อ๋อพ่อแกล้งหนูเหรอหนูก็เลยตี เดี๋ยวจัดการ บลูทูธโอเค พอออกมาเปิดเลย เอ้ยจุดพลุจุดประทัดไล่ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ไม่ทำอะไรเลย จะได้ไปเยี่ยมไปเยือนตัวนี้ แน่แน่แน่ไปเลยพ่อสับไก่เลยจะได้ทำ มันฝรั่งพี่น้อง ฝรั่งทอดกรอบ มาตัดเร็ว เดี๋ยวดูนี่ก่อน ฟังดูกล่องฟังตลับ มาสะสมเวลากันนะคะอ๋อมาสะสมเวลา มาลา เดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดมันเป็นรอย ให้ลูกกินนมหมูเฉยเลยมาตัดเล็บตรงนี้ลูก ถ้าไม่มีใครมา อภิษกับซีลงด้วยจ้า ไอ้ อภิษก็ส่งท้ายปีเก่าอยู่แถวนี้แหละ ไม่ได้ส่งอะไรหรอกก็กินข้าวธรรมดานี่แหละไม่ได้อะไร
คนใดที่ผ่านแล้วก็ ดึงพี่ดึงน้องไปนำแหน่อย่าไปผู้เดียว เดี๋ยวยางแบนนะบ่มีผู้ใดเข็นช่วยเด้อ
ถ้าไม่มีใครมา อภิษกับซีลงด้วยจ้า เงียบเงียบเลยวันนี้ กำลังรับชมมาแวะส่งท้ายปีเก่า ส่งท้ายปี เงียบเงียบเลยวันนี้ กำลังรับชมมาแวะส่งท้ายปีเก่า ส่งท้ายปี แกงอ่อมไก่ ผักเผือกอะไรก็หั่นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอาทำไว้กินสายๆอย่าดื้อนะ ไม่มีใครมา <coughs> ไหน ไปฉลองยุใสเนาะปีใหม่ ไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะ คงจะฉลองกันอยู่แถวเนี้ยแหละ เลาะๆบ้านเลาะกันนวลนี่แหละไม่ไปไหนไกล ล้างถ้วยล้างจานก่อนเดี๋ยวทำกับข้าวไว้สวัสดีค่ะคุณโบราณขาย
แม่พิมพ์มาแล้วจ้ะเพื่อนๆมาเด้อมาเด้อ
บลูทูธโอเค พอออกมาเปิดเลย ไอ้ เราพิษก็ส่งท้ายปีเก่าอยู่แถวนี้แหละ ไม่ได้ส่งอะไรหรอกก็กินข้าวธรรมดานี่แหละไม่ได้อะไร ลาแล้วปีใหม่ ลาแล้วปีเก่า
ขอใครจงแพ้